ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในวันที่ 24 ถึง 25 เดือนนี้นะครับ เราก็จะมีงานเวิร์กช็อปพิเศษนะครับ เป็น First Showcase แล้วก็เวิร์กช็อปนะครับ ของทางโรงเรียนสอนเต้นที่ดังที่สุดของเกาหลีในชื่อนามที่ว่า Just Jerk นะครับ มา collaborate กันกับ SCA ของเราครับ รวมถึงในการก้าวเข้าสู่ปีที่ 18 อย่างมั่นคงของเราเนี่ยนะครับ เราก็ได้คุณคิมมี่นะครับ ซึ่งมาทำหน้าที่เป็น International CEO ให้กับโรงเรียนของเราครับและทำให้ได้เกิดโครงการต่างๆ มากมายที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ เพราะว่าการได้ดึงทีม Just Jerk มาร่วมงานกับทางที่ไทยของเราเนี่ยเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ของ SCA เลยนะครับ ว่าเป็น Korean Hub อย่างแท้จริง และที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับ โรงเรียนของเราเคยผลิตศิลปินไปเป็นศิลปินเกาหลีมาแล้วจริง ๆ รวมถึงเป็น center ของการออดิชั่นของเกาหลีทุกค่ายในเมืองไทย ดังนั้นการมาของ Just Jerk ในปีนี้นะครับ เป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์นะครับว่า SCA คือ Korean Hub อันดับหนึ่งของเมืองไทยครับ
ตอนนี้กำลังวางแผนอยู่นะคะว่าจะนำ SCA ไม่ใช่เฉพาะประเทศเกาหลีนะคะ เราต้องมองตลาดเป็นเอเชียแล้วก็ไประดับโลกเลยค่ะ Just Jerk เนี่ยไม่ใช่ดังเฉพาะในประเทศเกาหลีนะคะ Just Jerk ก็มีชื่อเสียงไปถึงที่อเมริกา ซึ่งประเทศเกาหลีตอนเนี้ยทำศิลปินต้องการคนไทยที่จะไปร่วมด้วยกับศิลปินเกาหลีมากมาย
อ่า
แล้วที่จะมาออดิชั่นก็คือออดิชั่นที่ SCA เป็นหลักหลังจากนี้ต่อไปค่ะ แล้วต่อไปนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่ SCA ค่ะก็คงไม่เดินทางมาพร้อมกันขนาดนี้แล้วก็ไม่มีการเดินทางอย่างนี้จริงๆอะค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าคิวเขาเต็มจริงๆนะคะโอกาสเนี้ยต้องขอขอบคุณทาง
อืม
Just Jerk มากที่ให้โอกาสกับ SCA
สำหรับผู้ที่เข้าร่วมเวิร์กช็อปที่ก็จะมาจากทั่วประเทศเลยนะครับ เพราะว่าเราเปิดทำการประชาสัมพันธ์ประมาณ 1 เดือนกว่าๆก่อนหน้าที่งานจะจัดขึ้นนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ นักเรียน SCA เนี่ยจะเป็นกลุ่มแดนเซอร์หลักของงานนี้เลย ซึ่งน้องๆที่มาร่วมงานคุณจะต้องเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่าเป็นเด็กอายุประมาณ 10 ขวบ
อืม
แต่เต้นเก่งกว่าผมไปแล้ว เป็นหนึ่งในนโยบายนะครับของ SCA ครับที่ต้องการจะกระจายความรู้เพราะว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนจริง ๆ 100%หลังจากนี้โรงเรียน SCA ของเราจะมีโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นเพราะว่าได้การช่วยเหลือจากคุณคิมมี่ครับเราจะมีโปรเจกต์จากต่างประเทศเข้ามาเยอะมาก เพราะฉะนั้นการที่เด็กไทยอยากจะ go inter ผมบอกเลยไม่ต้องไปไหนไกลแล้ว ไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปต่างประเทศแล้ว มาที่ทองหล่อซอย 20 SCA ครับฝันคุณเป็นจริงได้แน่นอนครับ